ทุกคนวันนี้เรานำน้องมาแบ่งปันนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าธาตุบางแก้วนะคะกำลังสวยมากทุกคนนี่ ใบออกสีแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคน นะแต้มมาแบบนี้แล้วทุกคนสวยมากนะคะ ทุกคนใครสนใจนะคะที่จะเลี้ยงน้องนะคะ มาแบ่งปันได้วันนี้เรามาแบ่งปันกันนะคะ นี่นะคะ นี่อยู่ในกระถางแบบนี้เลยนะคะ20 บาทค่ะทุกคนใครสนใจทักมาได้มีหลายต้นอยู่นะนี่ ทุกคนมีเยอะอยู่นะคะนี่ รีบๆทักมานะคะ ทุกคนนี่เป็นน้องมีชื่อว่าธาตุบางแก้วนะคะ ธาตุบางแก้วนะคะ20 บาทนะคะ ทุกคน นี่ทักมาได้เลยนะคะ ใครสนใจและจริง ๆ แล้วเราก็มี นี่น้องอื่นมีม่วงมงคลด้วยนะคะถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ นี่ม่วงมงคลนะคะม่วงมงคลก็20 บาทเหมือนกันนะคะ ทุกคนธาตุบางแก้วนี่ขอบอกว่ากำลังสวยมาก นี่ฟอร์มเป็นฟอร์มกอแล้วนะคะ ทุกคนนี่ เป็นฟอร์มกอแล้วนะคะ ทุกคนมีเยอะหนูนะคะ ทุกคนใครสนใจก็รีบๆทักมานะคะ